สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำให้ชมกับรถเก๋งราคาเบาๆนะคะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาพอกับมอไซค์มือสองกันเลยทีเดียว ใช้งานได้ดีนะคะ กันแดดกันฝนกันลมกันฝุ่นละอองกันได้สบายๆนะคะ ขับขี่ปลอดภัยวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้ค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับขี่ง่ายๆสบายคล่องตัว มิตซูอีคานะคะ คันนี้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เอกสารชุดโอนมีให้ครบ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ แอร์เย็น เพลงเพราะ ช่วงล่างไม่ดังนะคะ ขับขี่สบายใช้งานกันสุดคุ้ม กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ ใช้งานได้ปกติ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มหนังทั้งคันค่ะ สนใจนะคะไปดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ อยู่แถวพัทยาค่ะ สภาพโดยรวมของรถนะคะ พร้อมใช้งานเลย ขับขี่ได้สบายราคาถูกด้วย ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆไปใช้งานนะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ เรามีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อคุยกันโดยตรงนัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ จะได้ทดลองขับดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ